ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บอสนอกกฎหมายนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาไต่ลีกนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมได้ไปอัพเกียร์มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ นี่เต็มแล้ว แล้วก็อันนี้เต็มทั้งตัวนะครับ ก็เต็มละ นะ นี่ก็ยังไม่ได้สลับออฟลองนะ ช่างมันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ยังไม่อยากอัพโลนะ เดี๋ยวเอาไปแค่นี้ไป คอน เก็บทรัพยากรไว้เผื่อได้รองเท้าอะไรอย่างนี้นะ ยังไม่ชนะให้เห็นบ้างนะ แต่แพ้เดียวโห พี่ก็เอาผมไปกระสอบทรายเกิน ไอ้ส่วนใหญ่ผมขี้เกียจตีผมก็มาตีเพื่อนแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ เอา quest อะ น่าจะขึ้นแล้วนะ อันนี้ไม่น่ายาก โหถ้าผมบอสผมเป็น hyper นะ ตอนนี้ผมกำลังทำทีม พี ร้อยอยู่นะครับ ผมไม่รีบนะ ถ้าผมเป็น hyper นี่น่าจะสบายนะ เดี๋ยวผมเอาเงินไปอัพแร่หน่อยดีกว่า ไหวไหมเนี่ย ไหวแหละ ไหวแหละ ตัวก็ห่างชั้น ตัวเกียร์ก็ห่างชั้นนะ เกียร์น่าจะไม่ค่อยมีด้วย ทีมเนี่ย ดูจากทรง แต่แต่ทีมผมเนี่ยคือจะยื้อนานนะเนี่ย <laughs> ไม่มี damage อะ เหมือนไอ้มูนักปั่นเลย มูนักปั่นเนาะไม่มี damage เป็นตัวป่วน ชีวิต โอ้โห ยาวแน่ ศึกนี้ ศึกนี้มันช่างยาวนานยิ่งนัก โอ้โห นานเกินไปมุ้ย เรียบร้อย เป็นไง ผมบอกละ ถ้าผมอยากจะเก็บเงินเอาไว้เผื่ออัพบอสด้วย เพราะว่า ผมว่าผมใกล้น่าจะทำได้แล้ว บอสนะ ขาดพีร้อยนิดหน่อย ถ้าผมทำพีร้อยได้สักสักตัวสัก สามสี่ตัวอย่างเงี้ย ผมว่า น่าจะได้รันละ โอ้โห ดูดิ แต่ละตายื้อถึงเฮลิอัพอ่ะ เฮ้ย สรุปแพ้ แพ้ปะเนี่ย ใจเย็น ใจเย็น ยัง ยังไม่แพ้เว้ย โอ้โห โอ้โห เป็นเฮลิอัพด้วย โอ้โห ไม่มี damage เล่นยากจริง เสียดายบอสไม่ skill damage อยู่ที่หนึ่ง เล่นใหม่ก็ต้องไปทำ hyper โอ้โห ชีวิต โอ้ โอ้ แถมไอเทมเป็นไอเทมเก่าอยู่เลย โห ฝั่งนู้นเขา โอ้ ไม่ตายเลย โอ้ สวยแล้ว บอส ลาก่อนเลย ลาก่อน พี่บอกให้น้องพักผ่อน อ่า เออ ยื้อมาโคตรนานสุดท้ายแพ้ชีวิต เนี่ยคือบอสอ่ะ มันต้องใช้ หกห้า คือสามสิบตัวใช่ไหม ถึงเราจะแลกไอ้อันเนี้ย เนี่ย ไป โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เลือกรับจุติได้สี่ตัว ให้ห้าตัวใช่ไหม ก็จะยี่สิบตัวเองนะครับ เพราะงั้นอีกสิบตัวเราก็ต้องหาเองนะ อืม งั้นผมก็ว่าจะใช้นี้ช่วยด้วยแหละ น่า น่าจะดีกว่า ผมน่าจะแบบว่า ไม่ฝืนละ ตอนนี้ผมก็แค่รอทีม พี ร้อยสักหน่อยนะครับ เฮ้ย หรือว่าผมทำได้วะ เฮ้ย ดูเกียร์ดิ โอ้โห ไม่มี damage ไหวไหมเนี่ย มี buff อมตะไหม มี buff อมตะด้วย โอ้ เวลเอ็ม ไม่พอเรียกหรอกแร่อะ เรียกตัวเดียวน่าจะหมด หมด หมดแร่เรียกแล้ว มาละ หมดแร่ เรียกตัวสมตัวได้หมดเรียกแร่เรียกละ มีตัวเยอะไม่ใช่ว่าจะดีนะ อ่า เวลน้อยๆอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มนอกรอบแล้วกันจุติอ่ะ มันต้องใช้เวลาในการทำนะ โห พอชนะง่ายเลย ชนะแบบว่า เขาเรียกว่าไงนะ พอชนะก็ชนะง่ายเลย โอ้โห จัดเต็ม ไปจู้ วันแรกไม่พอเหมือนเดิมอะไปเวลเอ็ม เจอผมนี่ เวลเอ็มอะ ผมแล้วตัวเวลเอ็ม นี่แร่ไม่พอเรียก แร่ไม่พอเรียกหรอก แล้ว skill damage เมกูมินอยู่ skill สองอะ ไม่อัพ <laughs> ยังไม่อัพ ultra มันก็ไม่มี damage นะ เหมือนไอ้ไอ้บาวนี้เลย ก๊อปเอาเว้ย ก๊อปเอาเว้ย แต่ตึงนะ ตึงนะ เดี๋ยวผมเล่นตึง ตึงกับแทบทุกที <laughs> นี่อ่านไม่เอ็มเลย เราบอกผมมี damage ก่อน ตอนนี้มันยังไม่มีไง มันยังแบกไม่ได้ไงตอนเนี้ย รอก่อนนิดนึง รอบอสผมเกิดแล้วคุณจะสยอง โชว์แล้วก็ขึ้นแล้ว นี่ ที่ผมฝัน ที่ผมหวัง ขึ้นเงินเลยไง ไอ้สอนตาให้ครบเลยแล้วนะ สล็อตไม่มีสตัน เฟรุนมี skill แล้ว โอ้โห ใส่เกียร์อย่างนี้น่าจะจริงทีทับเราหายนะครับ อันนี้น่าจะโอเค ทีมนี้นี่โดนแน่นอน โดนแน่นอน เนี่ยมีบาวกระทงอ่ะ มันต้องเป็น hyper นะ มันถึงจะดีอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมมันเป็นแค่ธรรมดาไง ที่ผมยังไม่ปั้นเพราะว่าผมยังมีทรัพยากรแบ่ง hyper ให้มันนะ ผมมองว่าถ้าไม่ใช่ hyper อ่ะ ยังไม่ค่อยน่าปั้น แต่ว่าถ้าปั้นแล้ว ทำ hyper อ่ะ เว้ยร้อยสี่สิบก็ได้ครับร้อยสี่สิบเข้าทีมได้เลยนะ ถ้าเป็นร่าง hyper นะครับ เนี่ยเอามาดื้อด้านอะ แล้วใส่เกียร์ประยุกต์อ่ะ ดีมากครับ ใส่เกียร์คาถารถปล่อยตัวไวใช่ไหม แล้วก็รองเท้า แล้วก็เข็มขัดอมตะ มันเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมให้เลยว่าดีมากนะครับ สำหรับทีมตัวบินนะ ถ้าใครที่ทีมตัวบินนะผมแนะนำว่าใส่เกียร์ประมาณนี้ดี หรือว่า ทีมที่ขาดตัวชนนะผมมองว่าถ้าใส่เกียร์อย่างเงี้ยดีมากเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปั้น max ด้วยไง เราใช้แค่ร้อยสี่สิบแล้วทำ hyper มันก็สามารถเอามาใช้งานได้แล้วนะครับ ผมเลยมองว่ามันดีนะ แต่ไม่ต้องปั้น max หรอกนะครับผมว่า ถ้าไม่ได้เล่นทีมตัวบินจ๋าๆเนี่ยผมมองว่าไม่แนะนำให้ปั้น max นะ แค่ปั้นเอามันมาแบบว่าใช้ช่วงแรกๆก่อน แล้วพอมีตัวชนดีๆ เราก็ค่อยไปสลับใช้เอานะครับ น่าจะดีกว่านะ แต่ว่าถ้าเล่นทีมตัวบินเนี่ยผมมองว่าปั้นได้เลยนะ อืม แต่ถ้าเล่นทีมภาคคือปกติก็ตามนั้นนะครับ ที่ผมแนะนำ เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะใกล้แล้ว ผมว่า เอ่อ เงินหนึ่งอยู่ไม่ไกล ถ้าผมทำอันนี้น่าจะขึ้นเงินหนึ่งเลย ผมไม่มีตัวฆ่าดิ ไม่มีตัวฆ่า มันโดดข้ามมานี่ผมน่าจะไม่มีตัวฆ่ามันแหละ ชีวิต รหัสดองเกลือ โอเคเลย จัดให้ อีซานะนี่เหมือนที่ยู damage อยู่ คิว สองป่ะ ผมจำไม่ผิด หรือว่า skill หนึ่งวะ skill damage อะ โอ้โห โดนตีธรรมดาก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย เกียร์เขาเวอร์ปะเนี่ย โอ้ แล้วบาวยังโทษ skill damage อยู่ที่ skill หนึ่ง ไป <laughs> นี่กลัวอวตารแบบ โคตรน่ารักอะ ไม่เป็นไรผมสร้างทับไปก่อน ของเขาก็ไม่ค่อยมี damage ค่าผมเหมือนกัน รอให้มันออกมาเยอะๆก่อน โอ้ไหวไหมเนี่ย โคตรตึงอ่ะดูดิ รอบนึงเนี่ยน่าจะตีเป็นแบบว่า โอ้หลายนาทีอ่ะ เป็นไง ไหวนะไหวนะ ไหวไหวเว้ย นี่เป็นไงวันละสร้างทัพ สร้างทัพได้แล้วเราสยอง เป็นไง เดี๋ยวผมไปดูดิ จะทำให้ skill damage อยู่คิวไหนเนี่ย อ๋ออยู่ที่ skill หนึ่งนี่ แต่ว่าโดนใบจนไม่ได้ใช้เลย โดนดาวินชีใบแน่เลย อันนี้ก็ถือที่ skill หนึ่งนี่ เออ ชนะได้ไงไม่รู้ <laughs> จริงๆผมน่าเอาอันนี้มาเหมือนกันนะ ขนเนี่ย ที่ถ้าเอาขนมาน่าจะขึ้นได้เลยปะ ขึ้นเงินหนึ่งอ่ะ ผมไม่รีบละ เดี๋ยวรอปั้นอันนี้มาดีกว่า จะขึ้นง่ายกว่านะครับ เนี่ย อัพแป๊บ โอเค โอ้ มีให้อัพแค่เนี้ย ชีวิต ทีนี้ผมใส่เกียร์ชิ้นนี้เพราะผมไม่ได้คาถาปล่อยตัวไวนะ ไม่ต้องมาใส่ก่อน ไม่งั้นบอสน่าจะหนักกว่านี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ